ณเมืองเดชพระเครื่อง ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำเหรียญอากายทิพย์ของหลวงปู่ดุลย์ วัดบูรพาราม จังหวัดสุรินทร์นะครับ เหรียญกายทิพย์มีจำนวนสร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญอ่าโดยแบ่งออกเป็นลงยาจำนวนลงยามีการจัดสร้างทั้งหมด สองพัน เหรียญ แบ่งออกเป็นลงยาจมอ่าจำนวนสร้าง สองร้อย เหรียญ ส่วนลงยาลอยจำนวนสร้างทั้งหมดอ่า หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ และจำนวนสร้างเนื้อทองแดงจำนวนสร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่น เหรียญ รวมเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญนะครับสำหรับเหรียญลงยาก็แบ่งออกเป็นอ่าลงยาห้าสีนะครับอ่าก็แต่ส่วนมากสีเด่นๆก็จะเป็นสีแดง สีน้ำเงิน และก็อ่าสีขาวนะครับ เหรียญกายทิพย์นี้ถึงจะไม่ใช่เหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ดุลย์นะครับ แต่ก็เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากมายจึงได้รับความนิยมจากลูกศิษย์ลูกหาและประชาชนทั่วไปอ่าที่จะเอามาเก็บสะสมและก็ขึ้นคอนะครับ จัดว่าเป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่ดุลย์อ่าเหรียญหนึ่ง ซึ่งมีราคาอ่าตั้งแต่หลักพันต้นๆยันหลักหมื่นนะครับ ขึ้นอยู่กับความสวยของเหรียญ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ